ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์วันที่ 2 ตุลาคม พศ 2566 นะคะ วันนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขแนวทางนะคะมาฝากนะคะ เป็นลาวพัฒนาของอาจารย์แดงนะคะ ที่แอดจะได้เอามาฝากนะเด้อนะคะก็ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะ ที่แอดได้เอามาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเด้อนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเอาไปพิจารณาเอานะคะ เอาไปเบิ้งกับสำนักอื่นๆนะคะ อาจารย์แดงนะคะกะคุ้นๆกันอยู่เนาะค่ะ อาจารย์แดงหนองหานนะคะ เพิ่นได้ให้ตัวเลขแนวทางนะคะ ลาวพัฒนามาฝาก FC ทางช่องนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์แดงไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ ว่าได้ตัวใดนะคะ
มาดูกันเลยนะคะ ของอาจารย์แดง เสื้ออาจารย์แดงนี่คุ้นหูอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ อาจารย์แดงหนองหานนะคะ คุ้นๆกันอยู่บ่จ้า อาจารย์แดงนะคะ ค่ะของอาจารย์แดง เขียนตัวนี้ บนล่าง วิ่ง ชัดอยู่เนาะค่ะเนาะ ตัวน้อยๆ สมุดกระเล่มน้อย ว่าสิถืกเลขแน่น ซื้อกระดาษใหญ่ๆ มาให้ FC เบิ่ง ว่าเป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะ เขียนตัวน้อยกะ สมุดน้อยว่าแต่เลขมันถืกกะพอแล้วเนาะค่ะ วิ่งนะคะ 3 กับ 0 วิ่ง 3 กับ 0 เด้อค่ะนะคะ ให้มานะคะ ก็มี หลัก 10 หลักหน่วย 10นี่ก็มี3นะคะ 3 4 0 2 6 7นะคะของอาจารย์แดงนะคะ เป็นไหมานะคะ เน้นที่3นะคะ อาจารย์เพิ่นได้บอกว่าเน้นที่3นะคะ เป็นงวดแรกนะคะ งวดแรกเด้อค่ะ ที่แอดแดงมาลงใหายนะคะ FC นะคะ อาจารย์แดงหนองหานนะคะ เป็น งวดแรกนะคะ งวดแรกเขาก็มาตามเบิ้งนะคะ เอาไว้ถ้าแนมเบิ้งก่อนก็ได้เนาะค่ะ FC อย่าเพิ่งซื้อนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ งวดแรก งวดแรกที่อาจารย์แดงเพิ่นได้ให้มานะคะ เนี่ยค่ะ หลัก10มี3มี4มี0หลักหน่วยมี2มี6มี7นะคะ เลขวิ่งนะคะ บนล่างนะคะคันบ่มักตัวเลขที่อาจารย์เพิ่นจับให้สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อนะคะ3มี3มี0นะคะ วิ่ง3กับ0นะคะ
เปิดพัดลมให้ลูกให้เนี่ยเปิดพัดลมให้แม่ลูก
ฮ้อน นะคะนี่แหละค่ะ อาจารย์แดงเพิ่นได้ให้มานะคะ แล้วก็ มาจับคู่นะคะ ก็คือ32 36 37นั่นสิละค่ะ เนี่ยค่ะของอาจารย์แดงนะคะ เอาละค่ะ36นั่นเห็นบ่32 36 37 42 46 47นะคะ กลับมา02เอา มาตัวเก่าอีกแล้วพี่น้อง02 06 07นะคะ มีแค่นี้นะคะ อาจารย์แดงเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมานะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ ที่ อาจารย์แดงเพิ่นให้มานะคะ ลาวพัฒนานะคะ วันจันทร์วันที่ 2 ตุลาคม พศ 2566 นะคะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์แดงนะคะ เป็นงวดแรกนะคะ ที่แอดแดงมาลงใหายนะคะ เป็นงวดแรกนะคะ บนล่างวิ่งนะคะ 3 กับ 0 หลัก 10 มี 3 มี 4 มี 0 หลักหน่วยมี 2 มี 6 มี 7 นะคะ จับคู่ 3 2 3 6 3 7 4 2 4 6 4 7 0 2 0 6 0 7 นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางมีเขามีหลุดนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน เอาไปพิจารณาเอาเด้อนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ แอดกับเอามาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ฮู้จักว่าค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางมันจะออกตัวใดนะคะ เป็นงวดแรกนะคะ งวดแรกนะคะ ที่อาจารย์ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้นะคะคันบ่มักตัวเลขที่อาจารย์เพิ่นจับให้สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งนะคะ งวดแรกเฮาเบิ่งก่อนนะคะ แคปไว้ถ้าเบิ่งก่อนนะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อจะบ่พลาดตัวเลขแนวทางจากทางช่องนะคะเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะคะ เพื่อจะบ่พลาดนะคะ ตัวเลขเด็ดๆนะคะบ่ว่าตา ลาวพัฒนานะคะหวยรัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆ ถูกหวยลาวพัฒนามื้อนี้ไปนำกันนะคะ ขอให้แตกบนแตกล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ แอดก็สวัสดีค่ะ